สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากวันนี้ครูจะมาอัดคลิปนะคะ คนที่คบคิดอย่างไรกับเราวันนี้จะเป็นไพ่สิบไม้นะคะ เอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะสำหรับคนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะ จริงๆต้องบอกว่า ถ้าในคนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะเป็นแฟนกันแล้ว รักใคร่ชอบพอกันแล้วเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่งานใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่า เอ่อเหมือนกับ เรื่องของเราเป็นภาระ คือเป็นภาระที่จะต้องดูแลไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักใคร่อะไรเราแล้วนะแต่เขามีความรู้สึกว่าเรื่องของเรามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นภาระที่หนักแบบนึงตรงที่ว่า เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาดูแลเราได้ไม่ดีดังนั้นในเจ้าชะตาบางคนนะเคยเจอว่า คิดถึงขั้นที่ว่า เออเลิกดีกว่า เหตุที่เลิกไม่ใช่ว่าไม่รักนะแต่เหตุที่เลิกเป็นเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าไม่แฟร์กับเราถ้าจะให้เราต้อง เออเขาเรียกอะไรนะคอยเขาเรื่อยไปเป็นเพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะดูแลเราได้ดีอะไรประมาณนั้นเออโดยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นไพ่สิบไม้หัวตั้งนะคะถามว่าคนที่คบคิดอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วเนี่ยบางทีก็จะเป็นความรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยตรงที่ว่า ถ้าแต่งงานกันแล้วบางทีมันเหนื่อยในภาระหน้าที่หลายๆอย่างในชีวิตคู่ที่ต้องแบกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแฟนกันเนี่ยบางทีเขาคิดว่าแบบเออเลิกตอนนี้มันยังทันไงอารมณ์จะเป็นลักษณะว่าเลิกตอนนี้ยังทันให้เจอไปเจอคนใหม่อะไรที่ดีกว่าฉันอะไรเงี้ยโมเมนต์เขาจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าแต่งงานแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้คิดเลิกหรอกเขาก็คิดแค่ว่า มันเป็น ภาระหน้าที่ที่แบกอะไรหลายๆอย่างบางทีก็อารมณ์คนเรามันเป็นไปได้นะบางทีอยากจะโยนทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหายไปพักหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะแต่จริงๆก็ไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรการที่ว่า ถ้าเราแต่งงานกันแล้วแล้วเขานิ่งๆไปในในกรณีเนี้ยสิบไม้หัวตั้งบางทีไม่ได้มีคนอื่น แต่เป็นมีความรู้สึกว่า เอ่องานก็ต้องทำภาระทางบ้านหรืออะไรต่างๆมันโหมประดังเข้ามาไงก็เลยมีความรู้สึกไม่ไหว แต่ถ้าเกิดหัวกลับ หัวกลับนี่จะง่ายๆ ที่ว่าง่ายๆก็คือว่าถ้าหัวกลับเนี่ยหมายถึงความรู้สึกคิดไม่ซื่อการมีคนอื่นดังนั้นถ้าถามว่า คนที่คบคิดอย่างไรกับเรามันก็รวมคนที่ เอ่อแต่งงานมีสามีหรือมีภรรยาแล้วถ้าในกรณีนี้เนี่ยจะแปลอย่างเดียวเลยค่ะว่าเขามีคนอื่นถ้าหัวตั้งยังไม่ชัวร์นะถ้าหัวกลับเนี่ยแปลว่ามีคนอื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดูใบเดียวมันก็อาจจะไม่ชัวร์ใช่ไหมคะก็อาจจะต้องเปิดไพ่สี่ใบแล้วก็ดูไพ่รอบข้างว่ามีไพ่ใบใดที่มันไปติดในเรื่องเกี่ยวกับตรงที่ว่ารักซ้อนมีไพ่ใบใดที่มีรักซ้อนไหม พอมีใบนี้ซึ่งเป็นไพ่สิบไม้หัวกลับซึ่งก็แปลว่า เอ่อ การคิดไม่ซื่อ การมีคนอื่น อะไรอย่างนี้รวมอยู่ด้วย ก็จะทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นว่าไอ้ที่เขาห่างจากเราไปเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เอาละค่ะ ก็ ครบแล้วนะคะสำหรับความหมายคนที่คบคิดอย่างไรกับเราทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับนะคะ ในวันนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทั้งสมาชิกและทั้งผู้ที่กดไลค์ผู้ที่กดติดตามทุกๆท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณในกำลังใจที่ส่งมอบให้มาทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ